พี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน แฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อย หรือว่าแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยาก แฟนเพจหรือว่าช่อง YouTube แจ๊คกี้ผีบ่อยาก channel พี่น้อง ข่อยบ่คิดบ่ฝันว่าครัวใจเกินร้อยสิเฮ็ดเมนูนี้ ผัดหนวดมังกร ข่อยบ่เคยเห็นจักเทื่อก็ได้เห็น บ่เคยพบก็ได้พบ บ่เคยพ้อก็ได้พ้อ มีฮอดข้าวเจ้า ผัดหนวดมังกร จะว่าสิเบิดมังกรจักโตจักจะได้หนวดใหญ่ปานนี้ หมู่เจ้าเบิ่งนี่ เบิ่งอยู่ในหม้อนี่ เบิ่งนี่ นี่เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเนี่ย เนี่ย เจ้าว่าหนวดมังกรสิมีจักหนวดอยู่เนี่ย นี่ป๊าด มังกรคือจะเป็นมังกรทะเลเด้เนาะ มังกรทะเลหรือมังกรบกนี่ ไอ้นนท์ มังกรทะเลหรือมังกรบก ตาเป็นตาแซ่บอยู่เด้ เพราะว่าบ่ได้กินโดนแล้ว สาวแจ๊คกี้สิตักไปซิมก่อน จักสามถ้วย ป๊าด มีฮอดเต้าหู้แม่นบ่นี่ เต้าหู้นี่เป็นเต้าหู้พันปีเด้พี่น้อง อันใช้เวลาการทำพันปี จั่งสิเอาออกมากินเด้นี่ นี่เต้าหู้พันปีนี่เห็นไหม นี่ เออ ใส่หยังนี่ ใส่ไก่บ่นี่
จ้า
ไก่ ไก่อีกแล้ว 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 พ่อครัวนับถืออิสลามบ่เหรอ คือบ่พากินหมูจักเทื่อ ไก่ เด็กไก่ แต่มันบ่แม่นคอไก่ดอก อันนี้มันเป็นไก่บด โครงไก่บดละเอียด <laughs> เอา มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน เมนูวันนี้ ผัดมังกร ผัดหนวดมังกร มากินวิว มึงเคยเห็นบ่เนี่ย ผัดหนวด นี่ดิ ผัดหนวดมังกร
หนวดมังกรก็ต้องลองกินแล้ว
กูว่ามันหนวดปลาหมึกที่แรก กูฟ้าวเรียนมาสั่นว่า
เห็นแต่ว่าหนวดหนวดสิ
เออ ว่าหนวด หนวด หนวด หนวดปลาหมึกบ่สั่นว่า จังว่านี่แล้ว เอา ตักแล้วเรียบร้อย
ตัวจังสิได้หนวดปะเนี่ย
ไปกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เด้อ มังกรพันปี พร้อมเต้าหู้ยี้ 4,000 ชั่งจากประเทศจีน แม่นว่าจะไปซื้อมาจากจีนบ่ จีน จีนพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง บ๊ายบาย